จะลองใช้คีย์บอร์ดเล่นดู
แต่ฟาด กูขอใช้จอยต่อไปรู้สึกว่ามันใช่
อืม เดี๋ยวไว้เขารอซื้อจอยที่มันใช้สบายกว่านี้หน่อยดีกว่า
อืมเป็น
เมื่อคืนนี้เล่นจนปวดแขนเลย
อืม
มันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อ่ะเพย์สี่เท่าไหร่นะจอยอ่ะ พันสี่อ่ะ
เอางี้ไหม เอางี้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรียนไหมพรุ่งนี้เราเรียนใช่ไหม
เรียนดิทั้งวันเลยอะ
พรุ่งนี้กูเอาไปกูเอาจอยให้มึงเยอะไปอันหนึ่งนะ
<laughs> เอางั้นเลยนะ
ไปลองดูเพราะว่ากูไม่ใช้เพราะกูไม่ใช้อยู่แล้วไง
อ๋อนั่น
ใช้จอยกูใช้จอยเดียวเล่นอยู่คนเดียวเล่น
แล้วเดี๋ยวพอเวลากูจะไปเล่นกูแค่พกจอยมึงไปด้วย
ใช่ก็ค่อยเอามาคืนเดี๋ยว
เออ
เพราะว่ากูไม่ใช้กันหรอก
มึงก็ใช้ไง มึงใช้เล่นสองมือไง
โอ้โหใช้จอยเดียวเนี่ย
มันฮาตรงที่ว่าเราทหารกระจอกเราเป็นไนท์เว้ยแต่ว่ามันพูดภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าเราให้มันพากภาษาญี่ปุ่น
อ่ะ ใช่
<laughs> แต่เขาไปยึดเอแป๊บ คนเดียวก็พอมั้ง พวกมีคนอยู่ตรงข้างหน้าเรา
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้ว เปล่าเปล่า เออ
แป๊บหนึ่งนะฟุกเดี๋ยวไปช่วย
แต่ก็ฝั่งนี้ก็หมด โอ้โหยอ้อไม่เอาแล้วไม่ต้องช่วยแล้ว
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวมันเยอะ
แป๊บหนึ่งฟุกอย่าเพิ่งเกิดใหม่เขาอยู่ใกล้ๆ
เออไม่เกิด
มาลุกขึ้นมา
อ้าว
ลุย
เอาร้อนมาอุ้มราย
บันไซ
เดี๋ยวกูมานะ
ไปไหนจ๊ะ
กูยึด ผมยึดสี่
Where are you going? <laughs> โอ้ยท่าทางพี่แกจะแค้นมาก
เอาเปล่าเอาเปล่า
โอ้ตาย
โอ้ยโอ้ยข้างหลังมาคนนึง
ระวัง โอ้ ซูมได้ด้วย แป๊บหนึ่งเรากำลังเกิดใหม่ พอดีกูตายไกลไปนิดนึง
ไอ้เหี้ยเยอะไปแล้วนะพวกมึงอ่ะ
ถอยก่อน ถอยก่อน ฟุกเยอะเกิน
เดี๋ยวกูถอยไม่ได้ข้างหลังก็มี
ไม่
แม่เยอะ สามตัว
เยอะมาก เยอะมาก ฟุก เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเข้าไปช่วยฟุกได้หรือเปล่า
กูอยู่ข้างหน้าทางทางเข้าเลยวะ ได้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  โอเค อ่า
ไม่ทันแล้วเว้ย
ไอ้บัตรครบนี่ เล่นก็นี่วาตายซะมึง จักเปล่า ดอกดอกเดียวนอนอ่ะ ขอวิ่งหนีกันนะจ๊ะไม่มีอันนี้เลยเลือดหมดตัว
แป๊บนึงขอ เวทไปฮิวกัน ปีได้ละ เดี๋ยวไปยึดซีกันดีกว่าฟุก
โก
ขึ้นบันไดไป้อ่ะ มันอยู่ข้างล่างกันหมดเลย
มันได้ไหนอะมันได้นู่นเหรอ
บันไดข้างหน้าเราก็ได้ บันไดนี้ดีกว่าฟุก
กูวิ่งขึ้นโอ้โหข้างหน้ามันข้างหลังมันตันเลย
ใช่ <laughs> ใช่ เพื่อเราไปยึดซีแล้วนี่หว่าโอ้กำลังตีกันอยู่เดี๋ยวรีบไปช่วยกัน โอ้ใครแม่งโลงลงมาวะ <laughs>
โอ้ ไม่ต้องเพื่อนกู เพื่อนกูเพื่อนกูโอ้ยโอ้ย
ใจเย็น
อืมอืม
อู้เยอะเยอะแป๊บนึงขอเวลานอกขอเวลานอก วู้ฮู้ ขอเวลานอก ไม่นะฟุก นายจะต้องไม่ตายนายจะต้องไม่ตายอู้แหละ
แต่มึงก็ตายแทนกูแล้วเออ
ฆ่ามัน ถอยกันดีกว่ามั้ง
อุ้ย
ถอยถอยฟุกถอยกันดีกว่า <laughs> มันเหลือเหลือฟุกสองคนแล้วมันกำลังจะชุบเพื่อนอีกคนนึง ทันรอดไหมไม่น่ารอด
ใจเย็นใจเย็น เอ้ยไม่ทันไม่ทัน
<laughs>
<laughs>
คือเห็นตัวฟุกมันกระพริบกระพริบกระพริบเหมือนกับจะกลับบ้านเก่ากูก็
คือมันดุมไงซ้ายขวาตัวนี้ไม่ใช่ตัว
เห็นละ
damage ที่ฆ่าคู่ได้ไง ใครตีอยู่ซีอ่ะ
เราเอง
กูก็อยู่กับมึงเนี่ยเออ
เอาเลยทุบมัน ทุบมันยอดเยี่ยม
เออ เต็มหัวเลยมึง
ไปลงลงไปช่วยบีกันเถอะ
มือข้างหลัง
ข้างล่างข้างล่าง ไปแล้ว แย่ ระวังข้างหลังฟุก
ดูแล้วกูวิ่งแล้วเว้ย
ถอยกลับไปรวมทีมก่อนดีกว่า มันกลับไปยึดซีละ
ไม่หรอก ดูละ
เริ่มมีคนเล่นเป็นเยอะขึ้นแล้วแต่ก่อนนี่แบบโอ้โห เอ ไอ ยังบวกได้ดีกว่าแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มมีคนเล่นเล่นเป็นเยอะขึ้น โอ้เพื่อนเรานี่ละลาย ไอ้พวกนี้เล่นโหดอยู่ สายหมาหมูนี่หว่า ตัวทีนะฟุกเขาขอวิ่งไปยึดซีกัน มันอยู่ข้างล่างกันหมดเลยเรายึดซีได้สบายๆอยู่แล้ว
โอ้ย
โหดมาก
ไม่มันเยอะไม่โหดหรอกโคตรกากเลย
ฝ่ายโหดมาก
ไม่แม่งเยอะโอ้ยจริงๆก็ตัวแม่งไม่อยู่ไม่ได้ตีกูหรอก
<laughs>
มาหลังไว้เล่นแทงแล้วถ้าท่านหลายคนอย่างนี้ไม่เอา
อ่าฮะ
สู้ไม่ได้เฮ้ยมันมี skill นี่หว่าลืมไป เอาโล่อะไรเนี่ย โอ้บ๊อบโล่บ๊อบโล่มึงรู้ว่ามีบ๊อบโล่โง่ตั้งนาน แต่วิ่งไม่ได้อ่ะ
มันเล่นหมาหมูแล้วก็ต้องหมาหมูสินะ แต่เดี๋ยวต้องยึด บี ให้ได้กัน ระวัง มากันแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ item เหรอ อ๋อไม่ใช่ skill ปาขวาน
อ่าฮะ อุ้ย ฟันพวกตัวเอง
เออ
แม่งหมาหมูชัด
หลังไม่เล่นสายนี้ละเล่นสายตบคนดีกว่า นี่หลักเกรงใจเนี่ย
ๆมีเกรงใจด้วยเหรอ
ไม่เล่น damage แรงๆจริงๆกูเป็นคนบ้า damage นะ อ้าวชิบหายแล้ว
อ่าฮะชิบหายสุดๆเลยยึด A ยึด A กันเนี่ย ข้างหลังกำลังไปฟุกระวัง โอชิ
ตาย
ตาย คะแนนเรายังห่างกันอยู่ ระวังฟุกอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปเร็วตายแล้วตายเลย
เวลากูบัฟแล้ว
ยิบหายแล้ว ฝากชุบด้วย มีคนมาช่วยชุบแล้วเย้ ต่อไปเป็นการ gameplay ใคร
ตายหนึ่ง
อ่าฮะ gameplay ต่อไปจะเป็น gameplay สไตล์ deathmatch นะฮะ <laughs>
เอื้อกตาย
ตายกูก็ตายเหมือนกัน
ชิบหายแล้วมึง เอาเมื่อกี้ข้ามแล้วทำไมมันไม่ตายอ่ะ
มันรี รีเอ่อไอ้นี่ใหม่อะ revive เพื่อนมันไป revive ให้ ช่วยผมด้วย ว่า revive ไม่ได้ เออ revive ไม่ได้เพราะว่าโดน execute รอบนี้แพ้ฮะ เว้นแต่ว่าเราจะยึดธงอีกฝ่ายได้เรื่อยๆ
หมดแล้วแหละ
ตกตาย
อ้าว
ตกตาย
วาย
เรียบร้อย เหลือคนเดียว ทำอะไรอยู่อ่ะ
ตอบว่าเขาอยู่
โอ้ตีกันมันเลยครับ
ตอบไม่เป็นด้วยกากด้วยคนนี้
หลับ
เล่นไม่เป็นด้วยนะขี้เกียจ
ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แค่อีกฝ่ายนั้นหมาหมู
ทำไมต่อ
Ready เลยแล้วกันขี้เกียจเปลี่ยน